สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้พบกับรวมฮิต BIG BOSS นะครับในตอนพิเศษนะครับต้อนรับวันสงกรานต์วันนี้ขอเจรจาสงบศึกนะครับกับเหล่าบรรดาทหารจากรัสเซียบ้างจากแอฟริกาบ้างมาเล่นน้ำสงกรานต์ให้สดชื่นรื่นรมย์กันไปเลย แต่ก่อนอื่นเลือดนี่เต็มตัวเลยอาบน้ำซะก่อนดีไหมสงกรานต์ต้องคู่กับน้ำลองเข้าไปดู หวังว่าพานี้เลือดคงหายหมดตัว เหมือนเดิมเลยนี่ไงมาแล้วมายืนรอต้อนรับเลยสงสัยอยากเล่นน้ำนะฮะนี่ไงเรามีปืนฉีดน้ำอยู่เด็กเขาให้มาไง สนองนี้เด็กๆเขาหน่อยอุตส่าห์ให้ของมาก็เอามาเล่นเอามาเล่นบ้าง นี่ไงนี่ไง เห็นไหมไม่เอาปืนมาเล่นน้ำกับเราบ้างอ่ะ บอสอุตส่าห์แบบว่าคิคุอโนเนะเลยเนี่ยมาเล่นน้ำอันนี้เล่งเลย นี่ไงเล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำฮ่า เห็นเขาทำงานเหนื่อยๆฮะยืนตรงแดดด้วยร้อนเอาน้ำไปเล่นให้ชื่นใจ ตรงไหนอีกนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ ปิ้วปิ้วนี่ไงโดนน้ำแล้วเป็นไงสดชื่น สดชื่นเลย สดชื่น <laughs> ทำท่าเหมือนกับยุงมาตอมกันอะ เอ้ยกระโดดไปนี่ไงโอ้ยโทษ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 นี่ไงเล่นยิงเลย เย็นเลยเย็นเลยเย็นชื่นใจเลย ตกใจอะสิ แม่สาวน้อยอยากเล่นสงกรานต์ไหมจ๊ะต้องเข้าไปใกล้ๆครับนี่แน่ <laughs> เปียกไปทั้งตัวชอบเลยเราโอ้แม่สาวน้อยพี่ชอบคนผมสั้นเธอด้วยสิงานนี้มีดักทำให้เป็นไม่สนใจด้วยแม่สาวน้อย เอาด่า บอสเหรอด่าบอสเหรอ ด่าบอสเหรออุตส่าห์เล่นด้วยโอ้ ต้องมีการฉีดน้ำโอ้โหดูโคตรไวเลย แล้วก็ยังไงอ่ะแล้วก็หลับต่อเอา ทำไมแปลกๆยิงอีกรอบดิ ตื่นไหมไม่ตื่นด้วยอ่ะ เอ้ยไม่ตื่นเลยเว้ยเมื่อกี้ตื่นมาได้ไงวะงงเลยเฮ้ย ดูต่ออ่ะใส่ต่อ อ่ะปล่อยงี้ไปให้กันให้ตัวแห้งไปเดี๋ยวว่าเราลองไปหาเอ้ยตรงนั้นอีก ยังไม่หมดที่ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมองไม่ออกผู้หญิงนี่ว่ะจัดเลยทำไมฉีดแต่ผู้หญิงวะบอส เอาให้เปียกไปเลยเอาให้เปียกเลยน้องสาว เอ้ยพอแล้วมั้งเนี่ย มึงจะโรคจิตเกินไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกับเหล่าบรรดาศัตรูกันบ้างนะครับว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรอ่ะไปชมกันเลย นี่เลยที่นี่เลยอากาศร้อนด้วยเหมาะเลยกับการเล่นสงกรานต์อากาศคล้ายๆประเทศไทยทหารเหล่านี้คงอยากเล่นน้ำน่าดูเราใช้วิธีการลอบเข้าไปนะฮะเราใช้วิธีการนี่ปืนฉีดน้ำอย่างเดียวเลยเพียวๆ เฮ้ย โดนไหมโดนเหมือนกันใครฉีดน้ำมา อากาศมันร้อนไงเข้าใจปิ้วปิ้วปิ้วไงโดนเขาให้แล้วปิ้วปิ้วเอ้ยยังไง alert อย่างงี้มันแง่แซะอยู่แล้ว อันนี้ใช้กระสุนจริงกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆมาดิ อู้เดี๋ยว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  เรามีแค่ปืนฉีดน้ำนะทำไมอ่ะตกสายอากาศร้อนมั้งเนี่ยเลยคนเลยคุ้มข้าง ไม่ประนีประนอมกันเลยเอ้ยคว้างอะไรมาด้วยเนี่ยเอ้ยอย่าบอกว่าเป็นระเบิด กระโดดอ๋อหลบได้ ยังไง ปิ้วปิ้วน้ำมันจะทำอะไรมันได้วะแค่นี้ ก่อนอื่นเราว่าควรหมอบก่อนดีกว่าให้มันหาย alert ก่อนสงสัยเราจับดีกับมันเกินไป เนี่ยยังยิงไม่หยุดเอ๊ะขาโผล่ปะวะ เข้าก่อน เนี่ยยังคว้างมาไม่เลิก คว้างมาโดนไหม ไม่โดนหรอกก้อนหินบังอยู่ กระดึบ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 ไม่เขาโอ้โหยิงโดนอยู่ ทำไมวะอุตส่าห์มาเล่นสงกรานต์เป็นเพื่อนยังมายิงซ้ำอีกอะต้องมีการตอบกลับกันบ้างปิ้วปิ้วปิ้ว <laughs> โอ้ยตายแล้วหมดกันลุงกูเอาอะไรมาเล่นเนี่ย เอ้ยเราต้องใช้วิธีการอ้อมทางด้านหลัง ให้มันไม่รู้ตัวหมอบก่อนเลย หายไปไหนล่ะก็อยู่ข้างบนนี่ไงมองแหงนิดหน่อยก็เจอแล้วอยู่ไหน เจอไหมอุ๊ยอะไรอ่ะ มันปล่อยอุ๊ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ด้วย เป๊ะเลยกูนอนเมื่อกี้สงสัยไปเล่นด้วยอย่านะอย่าเล่นเยอะนะพวกมึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยต้องจัดหนักซะแล้วร้อนด้วยช่วงนี้ร้อนเข้าใจมึงร้อนอ่ะเอ้ยเดี๋ยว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  ดูเหมือนว่าจะเอ้ยอันนี้ยังเจออีกเล่นใช่ไหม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 โอ้ยจะตายเอาจะตายเอาจะตายเอา ต้องให้ตายก่อนใช่ไหมต้องให้เสียเลือดเสียเนื้อก่อนใช่ไหม เล่นน้ำดีๆไม่เล่นเล่นกระสุนพวกนี้ เจอมึงต้องเจอกู อยู่ไหนอีกไปไหนอีกตรงไหนอีกใช่ไหม บึ้มโดนไหมไม่โดนนี่หว่า ควันเยอะไอ้แต่ช่วงนี้แหละสงกรานต์กันมาหน่อยดีกว่าปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้วเนี่ย ฝุ่นมันเยอะเล่นน้ำหน่อยจะยิงโดนไหมไม่โดนโอ้ยโอ้ยยิงโดนอีกยิงโดนโอ้ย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  มันไม่ไหวจริงเว้ย เล่นใช่ไหมจะเล่นใช่ไหมจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมตายไหมไม่ตายไม่ตายไม่ตายนี่เรียบร้อย ต้องให้เสียเลือดเสียเนื้ออุตส่าห์มาเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยมาดูสภาพศพแต่ละคนกันนะฮะโอ้โหสภาพดูไม่ได้เลยต่อไปนี้ถือว่าเป็นการรดน้ำศพกันแล้วกัน รดน้ำศพ ขอขมาซึ่งกันและกันนะอย่าถือโทษโกรธเคืองกันเลยแต่ละคนนี่อีกคนหนึ่งนะขอโทษนะที่ยิงก็มาเล่นดีๆทำไมต้องมายิงใส่ด้วย ป้อมนะอาจจะไม่เล่นด้วยฮะป้อมนี้ไม่แน่อาจจะเล่นด้วยกับเราลองเข้าไปดูเอางี้แล้วกันเพื่อความแน่ใจ แท็กก่อนดีกว่านั่นไงตรงนี้คนหนึ่ง กำลังเลยกำลังหาเลยใช่ไหมอยากเล่นจนตัวสั่น เอ๊ะมีคนเดียวเหรอวะ จ่ายกำลังมาน้อยจังเอ้ยยังไงสองคนกำลังหาอยู่เลยอันนี้ถือว่าเป็นแบบฟูลตอนกลับบ้านดีกว่านะฮะซึ่งปืนนี้ก็น่าจะพอสามารถทำได้เอ๊ะหรือว่ามีอีกเอ้ยเดี๋ยวหมอบก่อนหมอบงานนี้ต้องมีหมอบใครมองเห็นวะ ตรงไหนโอ้ยอยู่ตรงนี้ จัดเลยอย่างนี้เอ้ยกำลังมาด้วย กำลังมาด้วย หาที่กำบัง ตรงนี้แหละมุมดี ต้องใช้วิธีการยิงอัดหน้าเขาเยอะๆนะฮะเจอไหมเจอไหมเจอไหม เจอไหม นี่ไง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 จัดนี่ไงเริ่มแล้ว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 ต้องอย่างนี้อยากเล่นสงกรานต์มากใช่ไหมได้จัดไป เฮ้ยพอแล้วมั้งพอแล้วมั้งขอแล้วเข้าไป CQC อย่างนี้ไง เป็นการเล่นสงกรานต์ที่สันติอหิงสานะฮะแล้วแถมได้ทหารกลับบ้านด้วย ทำไมกูคิดไม่ได้วะเมื่อกี้ต้องใช้กระสุนเสียเลือดเสียเนื้อไม่ดีเลยเหลือกี่ตัว3ตัวนะฮะเอาตัวที่มันอยู่ตัวเดียวก่อนนะ ไอ้ก่อนเติมน้ำก่อน ต้องเติมน้ำด้วยนะฮะแต่แนะนำนะฮะอย่าเติมน้ำแถวพวกถนนข้าวสารอะไรพวกนี้อย่าไปเติมนะตั้ง5 บาทน้ำประมาณขวดหนึ่งก็ตกประมาณ บาทหนึ่งแม่งขาย ขวดละ5 บาทกำไรทั้ง4 บาทไปครั้งเดียวนี่เข็ดเลยฮะ เล่นน้ำอยู่บ้านดีกว่าฮะสบายใจเล่น Metal Gear ก็ได้ฮะหนุกๆนี่ไงตัวนี้ตัวดึง เอาไงดีเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้ขาดไม่ได้ด้วยเดินออกมาเดินออกมาต้องเป็นการล่อเสือออกจากถ้ำมาแล้วมาแล้ว อ้อมหินด้วยให้มาเดินเข้ามาก่อน มาแล้วมาแล้วไอ้สองตัวนั้นก็หาไปหาไม่เจอเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันใช้วิธีการยิงที่ตัวก่อนให้มันหันมาแล้วก็นี่ไงตรงนี้ตอนนี้แหละใช้วิธีการยิงอัดหน้าเขาเยอะๆน้ำกระจาย มันเลย ไม่น่าเชื่อว่าปืนฉีดน้ำแค่นี้สามารถทำได้ตอนนี้เข้าไป CQC อย่างนี้แหละต่อยล่วงไหมไม่ล่วงยอดตรงยอดเลย เอาไหลมีไหลด้วยไหลพอน้ำหรือเปล่าอ่ะ แล้วก็ฟูตอนกลับบ้านดีเลยทหารยิ่งขาดแคลนอยู่ช่วงนี้เหลือกี่คน2คนตรงนั้นเอายังไงดีเอ้ยเดี๋ยวก่อนกูมี stealth camo ด้วยนี่วาจัดเลย แบบนี้ต้องใช้วิธีการหายตัวแบบนินจา นะฮะ stealth camo ก็ถือว่าเป็น item ที่ดีอีกอย่างหนึ่งให้สงสัยก่อนเอ๊ะเสียงอะไร เหมือนมีอะไรวิ่งตัดหน้าไปแบบนี้สิบอกกับการเล่นสงกรานต์หน่อย ปิ้ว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  ร้อนไงมันร้อนอยู่ช่วงนี้มาแดดส่องแรง ปิ้ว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  ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เล่นน้ำถูกดีอย่างนี้ดิ สันติอหิงสาเลยอย่างนี้ สงกรานต์แบบนี้ชอบ กดไลค์เลยนั่นไงแสบตาไอ้น้ำกูมาสมพริกหรือเปล่าวะเนี่ยหรือว่าน้ำกูมาจากคลองแสนแสบวะ ทำไมเขาโดนยิงหน้ายิงตาและตาบอดแบบเนี้ยเนี่ย เข้าไปอย่างนี้เข้าไปนั่นไงเฮ้ย ผ่านแล้ว ยิงอันหน้าก่อนยิงอันหน้าก่อนอันน่ะเหวอเหวอเหวอเข้าไป CQC ก่อนตัวแรกเลยแล้วต่อด้วยนั่นไงอย่างน้อยอยากโดนยิงอัดหน้าอย่างนี้ต้องยิงแบบมีจังหวะ จังหวะแบบช้าๆจังหวะบลูส์เอาอีกแสบตาแสบตาหายไปไหนหายไปไหนวะ เดี๋ยวก่อนที่ อย่าเรียกพวกอย่าเรียกพวกอุตส่าห์มาเล่นดีๆอย่าไปเหมือนทหารชุดนั้นหรือไงล่ะ กลับบ้านไปเอากลับ โอเคขโมยของก็มาจัดไปและนี่อากาศร้อนขนาดนี้มันยังจุดไฟอีกสว่างโลกขนาดนี้ดับไฟซะเลยโอ้โอดมีคนมาให้โดยสารรถแล้วแบบนี้อุ้ยเดี๋ยว มาเลยกำลังรอ อยากเล่นน้ำใช่ไหมล่ะนี่มาแล้วตัวแรกมาแล้วอัดหน้าต้องอัดหน้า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 อย่างนี้แล้วเข้าไป CQC อย่างนี้ต่อยไปหลับไปแล้วเหลือตัวหนึ่ง ตัวต่อไปเอาไงดีคานเข้าดีกว่า อะไร นี่ไงนี่ต้องเจอแบบยิงเสย แบบนี้โหสัตว์ต้องเจอน้ำจากคลองอะไรวะคลองแสนแสบแล้วก็ CQC แบบนี้ เยี่ยมเลยไปกลับบ้าน พลขับไงไอ้นี่ก็ตัวหนึ่งไปตามไป เอาเฮ้ยเดี๋ยวเอาเวรกรรม จะโดยสารจะใช้ แล้วไปเลยกรรมแล้วกูก็ต้องวิ่งไป ดีสวยแท้ๆเลยเรานั่นไง เป้าหมายตัวต่อไปของเรา หมีเราต้องเข้าใจนะครับว่าแค่ปืนฉีดน้ำกระบอกเดียวไม่สามารถทำอะไรหมีได้เราจะไปเล่นน้ำกับหมีกันเบื่อคนแล้วนั่นไงชูแล้วเดินเป็นคนแล้วยิงเลยยิงล่อก่อนให้หมีรู้สึกใจเย็นลงน้ำเย็นครับนี่น้ำเย็นน้ำเย็นเป็นไรไหมเห็นไหมอุ้ยได้ผลจริงด้วยใจเย็นลงเว้ยเหมือนเดินเข้ามาครับแต่ไม่วิ่งครับเพราะว่าด้วยฤทธิ์ของน้ำเย็นใจเลยเย็นลงนะครับแต่มันเดินใกล้เข้ามาแล้ววะ ต้องยิงไปเรื่อยครับเป็นการล่อนะฮะ ยิงเล่นกับหมีให้ได้นานที่สุด เห็นไหมครับหมีไม่โกรธเลยครับเห็นไหมสดชื่นไงน้ำมันเย็น อากาศร้อนแบบนี้ถ้าเกิดใช้พวกปืนยาสลบพวกกระสุนยางพวกนี้มันบ้าไปแล้วนะแต่ว่าปืนฉีดน้ำเนี่ยสามารถทำให้มันใจเย็นลงได้เห็นไหมกลับไปเฉยเลยต้องยิงให้มันอีกรอบหนึ่ง ปืนนี้มันดีจริงๆเลยว่ะต้องขอบคุณเด็กๆนะครับที่ ส่งปืนฉีดน้ำมาให้เรานะครับอันนี้ก็ขอบคุณจริงๆนะฮะแล้วก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะที่ติดตามคลิปนี้นะครับไปแล้วกลับบ้านไปยิงอาเจคนนั้นต่อป่านนี้ยังติดสตันอยู่มั้งเนี่ย